มันจับคู่ไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้ เห็นไหมออกมาเป็นไอ้ตัวนี้ นะฮะ แล้วที่เหลือ ที่เหลือก็คือแผงนี้ ก็ออกมาเป็นตัวนี้ โอเคไหม คือแล้วมันดึงลบออกเนี่ยนะ เห็นปะมันดึงลบออก ข้างในเลยกลายเป็นบวกนะครับ เสร็จแล้ววิธีการเนี้ยทำอย่างนี้แล้วมันจะได้พจน์นี้ออกมา ซึ่งเป็นพจน์หน้าตาคล้ายกัน เห็นไหมฮะ หน้าตาเหมือนกันเลย แล้วจะดึงตัวร่วมใหญ่ คุณคุณไหมเนี่ยวิธีนี้ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วทำไปในชีตของโรงเรียน โอเคไหม ดึงตัวร่วมใหญ่ออกมา ข้างในก็จะเหลือมาบวกลบกัน เมื่อข้างในมาบวกลบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะได้ชุดข้างในเป็นชุดนี้ ซึ่งชุดนี้ถอดออกมาได้อีกทีหนึ่ง เป็นกำลังสองสมบูรณ์แบบติดลบ นะฮะ ก็ได้เป็นไอ้นี่กับไอ้นี่ โอเคไหม เพราะนั้นหลักการคือมีตรงนี้พยายามจัดให้เกิดสิ่งนี้ออกมา เพื่อที่จะดึงตัวร่วมใหญ่ออกมาใช่ไหมเป็นตัวร่วมของทั้งหมดอะ แล้วข้างในจะได้มาบวกลบกันได้นะครับ โอเค เอ่อ ต้องลบทิ้ง กรึบ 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 อ่ะ ปิดนี้ไว้ อ่ะที่เหลือทำเอง ลองทำดู มาเขียนให้พูดมา หรือจะหยิบกระดาษเขียนก็ได้ ทำยังไง
อ่า x กำลังสามบวก
อืม
แล้วก็ลบ
แล้วก็ลบ วงเล็บ
อ่า x กำลังสองบวก x ครับ
อ่าฮะ โอเค อ่ะบรรทัดต่อไป
เออ
จริงๆใส่วงเล็บนี้ไปเลยก็ยังได้มา อ่า หนึ่งเฉยๆกับหนึ่งกำลังสามมีค่าเท่ากันโอเคไหม
ครับ
อ่า ตอบได้เลย
อ่า x x กำลังสาม
ทำข้างหน้าก่อนมาทำทำข้างหน้าก่อนทำสีม่วงก่อน อ่าทำสีม่วงก่อนมา เป็น x
x ก็ ไม่แน่ ไม่แน่ใจนะ
อ่ะเท่าไหร่ สูตรสูตร a กำลังสามบวก b กำลังสามคือ
อ่า a a บวก b วงเล็บ a กำลังสอง ลบ a b บวก b กำลังสอง
โอเค อ่ะทำ
อ่า x x บวก b
b คือหนึ่งอืม
คูณ r x กำลังสองลบ x บวก x หนึ่ง ครับ
ถูก โอเค
ครับ
ต่อไป อ่าทำข้างหลัง สีดำ เครื่องหมายลบมา
อ่า เออ
ดึงตัวร่วมง่ายๆ
x
x กับ
x ก็เหลือหนึ่ง x หนึ่ง x
ถูก อ่า เพราะนั้นเราจะเห็นว่า x บวกหนึ่งเป็นไงกัน เหมือนการดึงตัวร่วมใหญ่
แล้วก็
ใช่
x บวก
ข้างในวงเล็บใหญ่หรืออะไร
เอ่อ x
ลองมา ถูกไหม
ครับ ครับ
เครื่องหมาย
ลบ
ลบ ลอกมาตัวที่เหลือ
x
x โอเค
ครับ
เอาละ ข้างหน้าก็ลอกมาเฉย ข้างหลังคือ
อ่า x ลบ สอง x บวกหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ x กำลังสองลบสอง x บวกหนึ่งมันคือ
บวกหนึ่ง
มันคือ
เออ
อืม มันคือ เออ
อ่า
อ่าใบอ่า a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ
เออ x กำลังสอง
a กำลังสองบวก สอง a b บวก
อ๋อ
ถูกไหม
อ๋อ
เพราะนั้นตัวบนมันคือ
คือกำลังสอง
สมบูรณ์แต่ติด ติดอะไร
ลบ
ติดลบเพราะนั้นมันคือ x ลบ
x อ่า x กำลังสอง
นี่ไงมันคือตัวนี้
x ลบ
x ลบอะไร
อ่า
หน้ากำลังสอง
สอง x อ่ะ
หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันคืออะไร ดูให้ออก
เออ
หน้ากำลังสอง ลบสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง มันคืออะไร
กำลังสอง
หน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลัง สองเพราะนั้นตัวข้างหลังคือเลขอะไร
อ่า สอง สอง
จะเอาเลขสองอ่ะมาเลขสองอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
เอ๊ะ
ยกกำลังอะไร
กำลังสอง
ถูกไหม อ่ะคิดว่าถูกมาดู x ลบสอง ยกกำลังสองไหนแยกออกมาซิเป็น
อ่า x กำลังสองลบสองลบสอง
สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง อ่ะเป็น
สองลบสอง เอ๊ะสี่
อ่ะสี่
สี่
สี่ x ข้างหลังเป็น
หกลบสอง
ก็คือสี่ ใช่ไม่ใช่
ครับ
ตกลงใช่ไหม
ใช่
อ่า อ่าแล้วย้อนกลับไปดู อ้าวเวนหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ อ้าวแล้วหน้าอ๋ออยู่นี่อ่ะตกลงใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอนี่ตัวนี้นะ
เอ๊ะ
ตัวนี้นะใช่เหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อใช่ฮะ
ตกลงใช่ไหม ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ถ้าจะให้ใช่ต้องเป็นเลขอะไร
เอ๊ะ
หนึ่ง จบปะ
ครับ
อืม ถึงจะถูกนะครับ โอ้แปลว่าอย่างเงี้ยวิเคราะห์ได้เลยว่า ทำโจทย์น้อยมาก ทำโจทย์อีก ทำอีก นะฮะ ตอนนี้ ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจแต่ถามว่าทำได้ไหมทำไม่ค่อยได้ เหตุผลเพราะว่าขาดทักษะ โอเคป่ะ เออ วิธีเพิ่มทักษะ คือทำโจทย์เยอะๆนะฮะ แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังทำโจทย์น้อยไป สรุปทบทวนเรามีสูตรอะไรบ้างเนี่ยณณตอนนี้ที่เราเรียนกันมาแล้วเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวนะทำไมเราเพิ่มหน้าไม่ได้วะ นี่เพิ่มหน้านี้ อ่ะเรามีสูตรอะไรบ้างครับที่เราเรียนกันไป
กำลังสอง
ใช่อ่ะ A คือ
ครับ อ่า A กำลังสองบวกสอง บวก
ใช่แล้วก็มีสูตรลบด้วย คือ
A กำลังสอง ลบสอง A B บวก B กำลังสอง
เสร็จแล้วก็มีผลต่างกำลังสองด้วยคือ
A กำลังสองลบ สอง A B ลบ
ไม่ใช่
อ๋อ A บวก B ลบ A ลบ B
อืม อุ๊ย B โทษที หมดยังสูตรที่เป็นเรื่องของกำลังสอง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะแล้วเราก็มีสูตรที่เป็นกำลังสามด้วย คือ
A A ลบ B บว งเล็บ A กับ A กำลังสองบวก บวก A B ลบ B กำลังสอง
ไม่มีลบ
สองบวก
ตัวหลังบวกอย่างเดียว อ่า a กำลังสามบวก b กำลังสามคือ
A บวก B วงเล็บ B กำลังสอง ลบ A B บวก B กำลังสอง
ถูกไหม
ครับ
ยังเหลืออีกสองสูตรมา a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสามคือ
อ่า A กำลังสามบวก B กำลังสาม
ใจเย็น สอง a
กับสอง A B
กำลังสอง b บวกสอง
สอง
สองหรือสามวะ
B กำลังสอง
a b กำลังสอง
B สอง
บวก b
B กำลังสาม
ถูกไหม
ครับ
และสูตรสุดท้ายคือ ย่อหน่อย
A กำลัง สาม
บวกหรือลบ
ลบ
ลบสอง a
A กำลังสอง B
เครื่องหมาย
ลบ
บวก สอง
A B กำลัง
เครื่องหมาย
บวก
ลบ ใช่ไหม <laughs> หรือไม่ใช่
ใช่
อ่าไม่แน่ใจเปิดเว็บมา A ลบ B ทั้งหมดยกกำลังสามใช่ไหม expression อะไรวะอ่า expression ก็ได้อ่ะ มา อะไรเนี่ย <laughs> ไปกันใหญ่แล้ว อ่าไม่ใช่จริงๆด้วยเห็นเปล่า เอ่อสูตรนี้ อันนี้ เออภาษาอังกฤษเรียกพหุนามว่า binomial นะฮะ binomial กับ polynomial เอ่อ ไปไหนแล้วเนี่ยสูตรสูตรของเรา ขอที่มันง่ายหน่อยได้ไหมอ่าอันนี้นะมา โอเค อุ้ย sorry อ่ะ โอเค เห็นไหม เลขสามนะที่เราผิดเมื่อกี้เราต้องแก้เป็นเลขสามเนาะ ถ้าเกิดกำลังสี่ก็ต้องมีเลขสี่เห็นป่ะแล้วตรงกลางเป็นเลขหกแล้วเลขสี่ ถ้ากำลังห้าเป็นเลขห้าเลขสิบเลขสิบเลขห้า เพราะนั้นสูตรเมื่อกี้ต้องขอแก้ เอ่อ ขอแก้เป็นเลขสามนะครับ เลขสามทั้งหมดเลย ฟึบ ฟึบ ถึงจะถูก โอเคไหม อ่า ทีนี้แล้วสูตรลบล่ะ สูตรลบล่ะ สูตรลบ นี่มันสูตรบวกถูกป่ะสูตรลบมีไหม หืม นี่ฝรั่งคิดเยอะนะเนี่ยดูดิ <laughs> อ่ะช่างเขาอะเราเราเรียนแค่นี้พอเรียนแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วอย่าเยอะเอ่อสิ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวจะได้เรียนในมหาลัยนะฮะถ้า ถ้าสนใจจะเรียนต่อนะครับ เอ่อ ช่างมันอยากดูสูตรลบ สูตรลบอยู่ไหน นี่สูตรลบ Open image in new tab โอเค อันนี้คือเขาค่อยๆคิดในกรณีที่ เราจำสูตรกำลังสามสมบูรณ์ไม่ได้ถูกปะ เราก็บอกว่าเฮ้อมันก็คือ a ลบ b คูณด้วย a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองนะฮะ a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็คิดได้เอามาเป็น a กำลังสองลบสอง เอ บี บวก b กำลังสองอย่างนี้ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็แจกแจงไอ้นี่เข้าไปแจกเข้าไปมันก็จะกลายเป็น a กำลังสามลบ b กำลังสาม ลบสาม a กำลังสอง b บวกสาม เอ บี กำลังสอง ซึ่งบรรทัดล่างไม่ต้องคิดบรรทัดล่างทำให้งงหนักกว่าเดิม ดูแค่นี้พอจบ โอเค ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสามจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสามลบ สาม a กำลังสอง b บวก สาม a b กำลังสองแล้วก็ลบ b กำลังสามครับผมโอเค เรียบร้อย ตามนี้ โอเคไหมครับ ดังนั้นพอกลับมาหน้าที่เราพิสูจน์สูตรเมื่อกี้ เราก็จึงได้ตามนี้ นะครับ ไม่ผิดละน่าจะถูกเรียบร้อยละณตอนนี้รู้แค่นี้พอ ถามว่ารู้เยอะกว่านี้ได้ไหมก็ได้ แต่เดี๋ยวค่อยไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะ โอเครู้แค่นี้พอทำหัวใจทำไงวะเนี่ย นี่ นะครับ สูตรเนี่ยนะจะบอกให้ ใครๆก็คิดได้สูตรอะนะถึงวันนี้ลืมเดี๋ยวไปเปิดใน Google ก็ได้นะครับ เหมือนอย่างอย่างครูเนี่ยครูก็ไม่จำใช่ป่ะทีแรกครูก็เขียนเป็นเลขสองก็เขียนผิดนะฮะ สุดท้ายเอ๊ะชักไม่แน่ใจเปิดใน Google ก็ได้ แต่สิ่งที่ Google ทำให้เราไม่ได้ก็คือวิธีคิด ถูกไหมวิธีคิดก่อนหน้านี้ที่จะจัดรูปตัวนี้พยายามดึงตัวร่วมใหญ่ออกมาแล้วก็ข้างในเอามาบวกมาลบกัน แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยใน Google ไม่ค่อยมี นะครับถึงมีก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ยาก เหตุผลเพราะว่า ข้อมูลทั้งหลายแหล่ใน Google เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นพวกฝรั่งทำ นะคำว่าฝรั่งในที่นี้คือคนที่พูดภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะอ่า ก็เพราะนั้นจะเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษแล้วตัวภาษาอังกฤษเองเนี่ย มี มีความด้อยกว่าภาษาไทยในจุดที่ว่ามันอธิบายยาก มันเป็นภาษาที่เรียบง่ายเกินไปไม่สามารถอธิบายสิ่งที่ซับซ้อนได้ เหมือนกับภาษาไทย นะครับ ดังนั้นในเรื่องของ วิชาการต่างๆเนี่ยถ้าถ้านักเรียนสังเกตนะตำราภาษาไทยอ่ะไม่ได้หนามากจะบางแต่ตำราเรื่องเดิมเรื่องเดียวกันถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะมันจะหนาประมาณสองเท่าหรือบางทีสามเท่าเลย เหตุผลเพราะว่าเงื่อนไขทางภาษาคือภาษาอังกฤษเนี่ย มันต้องการคำอธิบายเยอะในเรื่องเรื่องเดียวกันแต่ภาษาไทยไม่ต้องนะ มันก็เหมือนกับคนไทยกับคนคนเอเชีย กับคนยุโรปหรือว่าคนที่ฝั่งตะวันตกและตะวันออกนะครับ นี่เป็นเรื่องวัฒนธรรมเนาะ คือคนฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันเรียบง่ายง่ายๆนะฮะอย่าซับซ้อนอย่าเยอะ เอ่อภาษาเองก็เลยสะท้อนออกมาในลักษณะอย่างนั้นส่วนคนฝั่งตะวันออกเนี่ยพวกเราเนี่ยชาวไทยชาวญี่ปุ่นชาวจีนถ้าเราสังเกตนะเกาหลีอะไรพวกนี้เป็นคนทางฝั่งตะวันออก ชอบอะไรที่มันซับซ้อน <laughs> เป็นคนชอบดราม่านะ <laughs> ชอบอะไรที่มันซับซ้อน ชอบอะไรที่มันต้องคิดเยอะนะฮะ เอ่อสิ่งเหล่านี้มันเหมือนถูกถ่ายทอดมาทาง ดี เอ็น เอ นะครับถ้าเราไปสังเกตพวก หนังจีน เอ่อหรือว่าวัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมจีน แล้วก็คนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เนาะเขาชอบอะไรที่แบบพิธีรีตองใช่ป่ะมีความเยอะมีความแบบมีระเบียบแบบแผนอะไรพวกนี้นะครับ นั่นคือความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ถ้าจะศึกษาศาสตร์ใหม่ๆอ่านภาษาอังกฤษได้จะเป็นเรื่องที่ดีมากเนื่องจากมันอธิบายได้ง่ายเพียงแต่ว่าอาจจะเสียเวลานะฮะเพราะว่าเขาพูดเยอะ เออพูดเล่มหนาตึกเลยเนื้อหามีอยู่นิดเดียว แต่ถ้าศึกษาในศาสตร์ที่เป็นศาสตร์เดิมศาสตร์ดั้งเดิมแล้วอยากจะแบบเรียนแป๊บเดียวแล้วเข้าใจถึงแก่นถึงรากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องศึกษาในทางตะวันออกนะทางฝั่งของตะวันออก มันก็จะเร็วกว่าก็จะดีกว่าและซับซ้อน กว่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหม อาจจะงงๆนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยๆเรียนไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเองว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างสองโลกนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ได้เวลาทำโจทย์แล้วฮะ แบบทดสอบ มาทำโจทย์กันดีกว่า ไอ้เจ้าชีตชุดนี้ เคยส่งให้แล้วใช่ปะ ยังมีอยู่ไหม ได้ได้ปริ้นออกมาไหมชีตชุดเนี้ย
ไม่ติด
ไม่ได้ปริ้น เอ่อนะแบบทดสอบมันคือหน้าสิบห้า สิบหกเดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่ง ในไลน์เนาะ ฟึบ สิบห้า สิบหกนี่ โอเค เอาละ เอาละ ก็มันมีทั้งหมด กี่ข้อวะ ยี่สิบข้อนะครับแล้วจริงๆแล้วมีเฉลยแล้วด้วย เพราะนั้นวันนี้เราอาจจะทำได้สัก ห้า หก เจ็ดข้อ นะ แล้วก็ แต่คิดว่าครั้งหน้าถ้าให้มาทำเนี่ยครูมองว่ามันจะ เสียเวลามากเลยแล้วก็ นักเรียนจะได้ทำโจทย์ไม่เยอะ นะ ดังนั้นคิดว่า ถ้าทำเป็นการบ้านได้อยากให้ทำเป็นการบ้าน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็มานั่งทำกันข้อที่มันมีปัญหา โอเคไหม ดีลไหม <laughs> ดีลไหม งั้นงั้นนะวันนี้เราเราทำ เท่าที่มีก่อน มา เราทำเท่าที่มีก่อนนะฮะ ข้อที่หนึ่งมาทำด้วยกัน มีทั้งหมดยี่สิบข้อ